สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งในหัวข้อ Final Fantasy VII Remake ซึ่งก่อนหน้านี้ได้นำเสนอของสองสาวไปแล้วคือแอริสกับทีฟาครับ และแน่นอนว่าเหลืออีกคนนึงก็คือเจสซี่นั่นเอง โดยนางก็เป็นผู้หญิงอีกคนที่หลงรักคราวนะครับ เราจะได้ทราบถึงปูมหลังของเธอว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้าง โดยความลับของเธอมีดังนี้ครับ เรื่องที่ 1 ชื่อเต็มของเธอชื่อว่าเจสซี่ รัสเบอรี่ นามสกุลของเธอเพิ่งเพิ่มเข้ามาในภาครีเมค ข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุว่าเธอมีอายุ 23 ปี ในเกมภาคหลักแล้ว เธอเป็นฝ่ายเทคนิคของกลุ่มอวาแลนเธอเป็นนักวางแผนในปฏิบัติการต่างๆ และหาเงินทุนให้กลุ่มอวาแลนด้วยการขายไส้กรองน้ำ พูดง่ายๆ เจสซี่มีอายุมากกว่าคลาว 2 ปี ซึ่งตัวคลาวมีอายุ 21 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเจสซี่แก่กว่าคลาว 2 ปีครับ <laughs> คือเจ๊อยากกินเด็กนั่นเองครับผม เรื่องที่ 2 ปูมหลังของเธอที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในภาครีเมคได้เฉลยแล้วในบทที่ 4 ในบทสนทนาของเพื่อนๆกับแม่ โดยก่อนหน้านั้นตอนที่เธอยังเป็นสาวอยู่เนี่ย เจสซี่ได้ประกอบอาชีพเป็นนักแสดงที่สวนสนุกลอยฟ้าโกซาเซอร์ โดยเธอเนี่ยก็แสดงเป็นบทของเจ้าหญิง และข้อมูลในอันติมาเนีย ได้เปิดเผยรูปที่เธอแต่งเป็นชุดนักแสดงให้ดูอีกด้วยครับ เรื่องที่ 3 พ่อของเจสซี่มีชื่อว่าโรวัน รัสเบอรี่พ่อของเธอเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง supervisor ของชินระ และได้ทำงานในเตาปฏิกรณ์มาโคหมายเลข 8 โดยเขาเป็นพนักงานของชินระคนหนึ่ง ครอบครัวจึงได้อาศัยอยู่บน plate ที่ 7 ในขณะที่เจสซี่ทำงานเป็นนักแสดงอยู่นั่นเอง วันหนึ่งก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น พ่อของเจสซี่ได้ทรุดตัวลง ด้วยผลจากพิษของรังสีมาโคครั้งนี้ทำให้พ่อของเจสซี่อยู่ในอาการโคม่าภายในบ้านของเขาเอง นับแต่นั้นมาเจสซี่เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิญญาณของพ่อได้อยู่ระหว่างโลกนี้กับ Lifestream เท่านั้น เจสซี่จึงโกรธแค้นชินระ เธอเชื่อว่าการที่พ่อของเธอเข้าขั้นโคม่าเนี่ยเป็นผลมาจากเตามาโคที่ชินระเอามาใช้ครับ เธอก็เลยเข้าร่วมกลุ่มอวาแลนกับแบเรตด้วยอุดมการณ์ที่ว่าชินระสูบพลังงานขึ้นมาจากดวงดาวมาโค และจะทำให้ดวงดาวตายดังนั้นจึงจำเป็นต้องทำลายเตาปฏิกรณ์ทั้งแบบนี้ทิ้งลงครับ เรื่องที่ 4 เจสซี่มีความสามารถในการแฮ็กและปลอมแปลงข้อมูลได้ ในตอนที่ขึ้นรถไฟเนี่ยเธอก็ได้ขโมย ID ของจอนนี่ที่ไม่เคย login ออกมาใช้ ทำให้จอนนี่เนี่ยโดนทหารชินระสงสัยว่ามีส่วนร่วมในการวางระเบิดด้วย ในปฏิบัติการแรกเพื่อวางระเบิดเตาปฏิกรณ์หมายเลข1เธอกับบิ๊กก็มีหน้าที่ในการแฮ็กโค้ดเพื่อผ่านประตูไปได้ ในระหว่างนั้นเอง เธอก็ได้หลงรักพ่อหนุ่มเย็นชาแบบคลาวเข้า เธอจึงพยายามตีซี้แล้วก็ถามเรื่องส่วนตัว แม้ว่าคลาวจะดูไม่มี skill ทางสังคมเท่าใดนัก แต่นั่นคือสเปคของเจสซี่เลยครับ ผู้ชายเย็นชาแบบนี้นะฮะ และระหว่างที่หนีนั้นก็ได้มีเศษเหล็กหล่นลงมาทับขาของเธอไว้ หลังจากนั้นพวกอวาแลนก็หนีออกไปได้ทันครับ แต่ว่าระเบิดในภาครีเมคก็เพิ่มเนื้อเรื่องว่าพวกชินระทำให้หุ่นยนต์กระตุ้นการระเบิดได้อย่างรุนแรงมาก และก่อความเดือดร้อนมากกว่าที่เธอคาดการไว้ครับ เรื่องที่ 5 เจสซี่ในฉบับ original กับรีเมคเนี่ยมีนิสัยที่ต่างกันมากครับ ในฉบับเก่าเธอหัวเราะอย่างภาคภูมิใจว่าอนุภาคระเบิดเนี่ยรุนแรงมาก แต่ว่าในฉบับรีเมคเธออยากกลับเปิดอกคุยกับคลาวแล้วก็เปรยไว้ตั้งแต่บนรถไฟว่า มีเรื่องจะคุยด้วย และเมื่อมาถึงสลัมที่ 7 แล้ว เจสซี่ได้มาปรึกษากับคลาวในห้อง โดยเธอไม่คิดว่าระเบิดของเธอจะมีอานุภาครุนแรงถึงเพียงนั้น และในปฏิบัติการต่อไปแบเรตจะไม่จ้างคลาวแล้วในครั้งหน้า เจสซี่จึงคิดจะนัดหมายคลาวเพื่อไปขโมยระเบิดที่รุนแรงน้อยกว่าในโกดังของชินระที่ plate 7 และก็มอบ materia summon ให้กับคลาวลูกหนึ่งด้วยครับทั้งนี้เธอบอกว่าคือเรื่องส่วนตัวไม่ได้รวมกับค่าจ้างของแบเรตและถือซะว่าการให้ materia เนี่ยเป็นการขอบคุณและขอโทษเป็นพิเศษครับเรื่องที่ 6 ในคืนที่เธอกับคลาวไปกัน2คน บิ๊กกับเวนแอบรู้ พวกเขาก็บอกกับเจสซี่ว่าอยากไปเจอพ่อแม่ของเจสซี่ด้วย และเจสซี่ก็เลยถือซะว่านี่คือการรวมตัวของครอบครัวอีกครั้ง ทั้งหมดก็เลยไปแว้นด้วยกัน เจสซี่ก็ซ้อนท้ายคลาวไปด้วย ในระหว่างทางที่คลาวกำจัดพวกชินระที่ไล่ล่าก็ไปเจอกับขาซิ่งที่ชื่อว่าโรเช่ ซึ่งคลาวก็เอาชนะเขาได้ และถ้าเลือดของคลาวเหลือมากกว่า 80% เจสซี่จะให้รางวัลคลาวเป็นจุ๊บที่แก้ม1จุ๊บครับ และการกระทำของเธอครั้งนี้ก็ทำให้คลาวเนี่ยเวอร์เวอร์ไปเลย แล้วก็เกิดการสับสนขึ้น
やっぱり黙った。私いい先生でしょう。
เรื่องที่ 7 เมื่อขึ้นมาบน plate 7 แล้ว เจสซี่ก็ให้คลาวไปขโมย ID จากห้องที่พ่อของเธอ ในระหว่างนั้นแม่ของเจสซี่ก็ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ พร้อมกับถามเจสซี่ว่าน่าจะไปรับงานแสดงที่ Sector 8 งานแสดงนี้คงเป็นละครเวทีที่ชื่อว่า Loveless แน่นอนครับ ซึ่งเจสซี่ก็บ่ายเบี่ยงว่าขอคิดดูก่อนก็แล้วกันนะ เธอก็บอกกับแม่ว่าอยากจะคุยต่อนะ แต่ตอนนี้เธอต้องไปแล้วและจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติการขโมยระเบิดในโกดังคืนนั้น คลาวก็ทราบปูมหลังของเจสซี่ระหว่างที่คุยกับพวกบิ๊กและจากนั้นเจสซี่ก็ให้คลาวซื้อเวลาให้เธอหน่อยนะครับ คลาวได้ปะทะกับทหารชินระแล้วก็โรเช่ที่ตามตื้อมา และเมื่อกองทัพชินระรุกหนักขึ้น ทันใดนั้นก็มีอวาแลนอีกกลุ่มมาช่วยเอาไว้ จังหวะนี้เขาก็เลยหนีออกมาได้ และทั้ง 4 คนก็โดดร่มลงสู่สลัมที่ 7 ดังเดิม ในคืนนั้นคลาวก็ตามเวทไปยังบ้านของเจสซี่ที่เขตสลัม เจสซี่ดีใจมากที่คลาวมาหา แล้วก็มอบ materia ให้อีกลูก เธอชมคลาวว่าทำได้ดีมาก แล้วก็อ่อยเหยื่อเพิ่มด้วยการทั้งกอดทั้งหอมแก้ม แต่อีคลาวมันก็บอกหายใจไม่ออกซะงั้น และเธอก็ถามว่าจะมาหาฉันพรุ่งนี้เลยไหม คลาวก็เลยพยายามบ่ายเบี่ยงครับ แต่การอ่อยของเจสซี่ไม่ธรรมดานะครับ พยายามคะยั้นคะยออีกให้ได้ และก็จะมี choice ขึ้นมาว่าไม่สัญญากับไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าเราเลือกไม่สัญญาจะกลายเป็นทำให้เจสซี่ดีใจเข้าไปอีก ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกอะไรเนี่ย เธอก็ดูมีความหวังไปหมดในการจีบคลาวนะคะ และยังทำหน้าตลกก่อนราตรีสวัสดิ์ตอนกลางคืนด้วย เรียกได้ว่าเจสซี่เวอร์ชันนี้รุกหนักมากครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่ 8 ในตอนเช้าแล้ว ผู้กุมชะตาได้ตามมาหลอกหลอนเจสซี่ และทำให้ขาของเจสซี่บาดเจ็บในที่สุด การที่ผู้กุมชะตาทำเช่นนี้เพราะว่าถ้าแบเรตไม่จ้างคลาวต่อแล้วก็ประวัติศาสตร์จะเพี้ยนไปจากเกมภาค original หน้าที่ของพวกมันคือทำให้เจสซี่ขาเจ็บแบบในต้นฉบับ เป็นอันว่าแบเรตก็ต้องจ้างคลาวต่อในปฏิบัติการระเบิดเตาหมายเลข 5 ซึ่งระเบิดที่ปล้นมาเนี่ยก็ใช้เป็นแบบมือถือกดระเบิดเอาครับแต่ว่าไฮเดเกอร์ก็ได้เข้ามาสั่งโจมตีพวกคลาวและก็เอาหุ่นแอร์บัสเตอร์ที่รูปร่างเหมือนจีอองในกันดั้มนะครับเข้ามาโจมตีพวกคลาวแล้วก็ระเบิดกลางทางไฮเดเกอร์ได้ดัดแปลงโทรศัพท์ที่สามารถกดระเบิดได้และสั่งระเบิดเตาหมายเลข 5 ลง จากนั้นก็ใส่ร้ายพวกอวาแลนว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการระเบิดครั้งนี้ ซึ่งการระเบิดก็รุนแรงกว่าที่เจสซี่ต้องการไว้มากที่สำคัญคือรูปของเจสซี่และบิ๊กเนี่ยถูกเผยแพร่ไปทางข่าวทางโทรทัศน์ด้วยครับ เรื่องที่ 9 ในบทที่ 12 เป็นครั้งสุดท้ายที่เราเจอเจสซี่ พวกชินระได้วางแผนถล่มเสาค้ำเพลท7เจสซี่สามารถกำจัดทหารชินระได้ ขณะที่เธอกำลังจะปาระเบิดใส่เฮลิคอปเตอร์ พวกผู้กุมชะตาก็มาวนเวียนรอบเธอครับ ผลที่ได้คือระเบิดก็ตกใส่ตัวเธอเอง ทีฟ่าก็เข้ามาประคองเจสซี่ไว้ เจสซี่จึงฝืนใจพูดกับทีฟ่าและคลาวครับ
やだ、ティファってば変な顔しちゃって。最後の話し相手、クラウドか。うん、悪くないぞ。
最後と決まったわけじゃない。
ううん、いいんだ。私の爆弾、大勢殺したからね。償わなくちゃ。また助けられちゃった。
何度でも助けるさ。
しみる。ねえ、本当はね、みんなでまたママの料理食べられるってどっかで信じてたんだよね。
あんたのピザも。
そうだね。でも私、ほら、ティファが泣いてる。
そろそろ行ってくれない？見られてると恥ずかしくて。
เมื่อทั้งสองพูดกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ทำให้เกิด Impact ต่อเนื้อเรื่องมากขึ้น ในต้นฉบับแล้วเธอจะให้คลาวเดี๋ยวฟังคำขอครั้งสุดท้าย ถ้าเราตอบคำถามแบบเย็นชาแล้วเจสซี่จะบอกว่าฉันชอบส่วนนั้นของนาย เป็นว่าเจสซี่ที่ชอบเจ้าชายเย็นชานะครับ แถมเธอยังบอกอีกว่าการถูกระเบิดครั้งนี้เป็นผลจากการลงทัณฑ์ที่พวกเธอเคยวางระเบิดเตามาโคและทำให้คนเดือดร้อน หลังจากที่คลาววางร่างของเธอไว้ให้จากไปอย่างสงบทีฟ้าเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้ออกมาครับ เพราะไม่ว่าจะบิ๊กเวดเจซี่ก็ไม่ต่างอะไรจากครอบครัวของทีฟ้านั่นเอง และถ้าถามว่าเจซี่ชอบคลาวมาแค่ในฉบับรีเมคหรือเปล่า คำตอบในอันติมาเนียคือเจซี่ชอบคลาวนานแล้วตั้งแต่ฉบับเดิม แค่ฉบับรีเมคนี้อ่อยหนักมากขึ้นครับ <laughs> คืออีเด็กยักษ์นี่มีแต่สาวๆมาห้อมล้อมมันจริงๆนะ แถมยังทำท่าเย็นชาใส่สาวสวยอย่างน่าหมั่นไส้ด้วยครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่ 10 แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ แม้ว่าต้นฉบับเนี่ยเจสซี่จะต้องตายจริงๆ แต่ว่าฉบับรีเมคเหมือนจะให้ความหวังผู้ชมมากขึ้น หลังจากที่เวดรอดมาได้แล้ว กลายเป็นว่าบิ๊กเองก็รอดได้ในฉากจบครับ ในห้องที่เขานอนอยู่เนี่ยมีผ้าโพกหัวของเจสซี่แล้วก็ถุงมือของเวดด้วย และเป็นไปได้ว่าชะตาของกลุ่มอวาแลนได้เปลี่ยนไปแล้ว หลังจากชนะผู้กุมชะตา คนในสลัมที่ 7 กลับรอดตายแทบทุกคนรวมถึงน้องเบ็ตตี้ด้วย เป็นว่า Final 7 Remake เองเนี่ยก็คงสร้างความหวังให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ครับ โดยหวังว่าตัวละครจะมีชะตาที่เปลี่ยนไปหมด ซึ่งต้องพูดตามฉากจบครับว่า The Unknown Journey Continue นะครับ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรรออยู่ตรงหน้า คงจะต้องรอ Final 7 Part 2 ต่อไปนะครับผม และเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สามารถกด sub กดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครนะครับผม สวัสดีครับ